ไม่เป็นสองของใครไม่เป็นสองของใจ ร้องเพลงเอาเองเลยนี่เด้ เนี่ยพันอยู่ทางนี้ชวบ
โอ้มันต้องนักเรียนเต็มเลย
ชุบ ชุบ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 
โอ้บ่ทัน
อะไรแบบนี้
มีแต่คนผมสั่น
เรียน
ไม่เป็นสองของใครไม่เป็นสองของใจ
อือหือ
โอ้แถวยาวเหยียดและเหยียดยาว
อืม
เฮ้ยไปเร็วๆดิ
จบอยู่นี่เนาะโอ้ย ไอ้อุ้มค่อยถ่ายได้แค่หัวเราไอ้อุ้มไป
พยาบาลก็ออกมาเต็มที่
<laughs> บ่รักษาคนไข้เลยเนาะ
อืมตำรวจอย่างนี้เหรอ
เย็นอยู่พี่ละ
เอาไปมาให้อะไรไม่ให้เหยียบอ่ะ
ฮะ
ยกน้ำขึ้นครับ อันนี้มือแตะเลย มือแตะพนมมือข้าง